ตั้งถังไว้ตรงนี้นะเพื่อนนะ
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเก็บอะไรนะ
ชุบไปเลย
ซุปปิโรวาเวโร
ให้โอมันไป
โอ้ยดอกหน่อยโพด
เอา ทำนี้แหละกำลังแซ่บ เอาไส้ลูก
กี่ข้าน
อันนั้นกระตาให้อย่าง
บ่มีหยังกระตาก
เจอ 7-8 ดอกอะแกคิดดู เยอะมาก นี่ดอกใหญ่มันอยู่นี่ ใหญ่ไหมเพื่อน
ใหญ่
นี่ตรงนี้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 เห็นไหม แบก ช่างแบก พอได้ผัดอยู่
ขามันยาว อุ้ยเราเห็นนะดอกใหญ่
ที่เรามันอร่อยทำไมมันขายถูกวะแก ไม่เข้าใจ
เขาไม่นิยม
ใช่ไหม
ไม่นิยมเก็บตามตูดเจ้าของเนาะ
เก็บตามตูดเจ้าของได้เนี่ย ใจเฉย
อยากได้เป็นแพ้ๆน่ะ
แต่แม่รักเพื่อน ผัดไม่อยู่
ผอมแข็งแรงน้อยเกิน เจอกลุ่มใหญ่ค่ะ โอ้เข้ามาในนี่มืดเลย
หัวเข่า
เหมือนมันเปื่อยเนาะ
ไม่มันสีมัน อันนี้มันคือมันจะแก่แล้ว
ไม่ใช่เป็นแผลๆแกเอาไปหมดแล้วนะ
เอาไปหมดแล้วก็บอกแล้ว
ไม่รอเลยนะ
โอ้ยรอเพื่อนมันจะเหลือให้
ดอกใหญ่อีหลีเอาเหรอ ดอกใหญ่มากอ้อย สีดอก
อย่าให้มันไปหาแกนะ
<laughs>
ไม่เหลือนะมันเตะแกนะ
อ้อยดู
โอ้
ไหนไหน โอ้โห
ดูไหมเพื่อนดูไหมเพื่อน
สวย
สวย ดู
สวยมาก หนุ่มนะ
โอ้โหได้อย่างนี้
ได้น้ำหนักนะ
จะเอาน้ำหนักไปไหน
ให้ไปขายกิโล
ไปเก็บกระเป๋านั่นไป
เป็นแพรเลย
อันนี้มันนิดเดียวก็ไม่ต้องทำแล้วเก็บตรงนี้
โอเคฝั่งนี้ แต่ป้าจะเก็บเป็นแพร อือหือ สวย อยู่มาก
อืม โอเค
แพ้เล็ก
อันนี้ล่ะ
เห็นแล้ว เก็บไป
เก็บไหม
เบาะ
นั่งลงหมดปุ๊บ นั่งบังกูกัน หมดเห็นแสงเห็ดเว้ย บังโพดบังโพด
เอาช่วยเก็บไม่ได้อีก
ช่วยเก็บได้อยู่มันก็ว่านั่งข้างมันเปลี่ยนนะไปนั่งบังแดดนะ
อือ
โมเมนต์ดิ
มาเก็บทางนี้ เสียงหมาเห่าเราเดินไปทางนู้น ไม่เราไปทางเมื่อกี้นู่นน่ะ เสียงหมาเห่าดังมาก
แกเห่าแกเหรอ
อืม ได้ยินดังไหม เรามองไม่เห็น โอ้โห จะได้ลืม เนี่ย
เพื่อนไม่เห็นได้ยังไงเพื่อน
ใครจะไปมองเห็นล่ะ
คนนี้แหละเพื่อนที่เห็นน่ะ มีอยู่คนเดียว เซียน
อยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่เนาะ
อืม
ใบไม้กับบังเนาะ ได้เท่านี้
อืม
ได้ไม่นานแล้วก็มืดละ
ไป
กลับบ้านดีกว่า จะกี่ทุ่มล่ะ
ทุ่มจะ 2
ทุ่ม 45
ที่เก่าเวลาเดิม
ที่เก่าเวลาเดิมกลับบ้านแล้วเด้อ บ๊ายบาย
บายจ้าบ๊ายบาย